ไขปริศนา Mazda CX-3 จะไม่มีรุ่นต่อไปจริงหรือ สถานการณ์ของ Mazda ในเวลานี้อาจมีความน่าแปลกใจผิดแผกไปจาก 5-6 ปีที่แล้ว จากเดิมที่ Mazda เคยแน่วแน่ว่าอยากจะเปิดตัวรถรุ่นใหม่รุ่นเปลี่ยนโฉมทุก 4 ปีเป็นอย่างน้อยในทุกรุ่น แต่กลายเป็นว่า Mazda กลับเปลี่ยนทิศทางใหม่ด้วยการพัฒนาแบรนด์ของตนเองไปสู่ Masstige หรือการเป็นรถยนต์ที่ก้าวไปสู่ระดับความพรีเมียมกว่าแบรนด์รถเอเชียแมสค่ายอื่นทุกค่าย แต่มีราคาจำหน่ายไม่แตกต่างจากแบรนด์แมส ฉีกสถานะแบรนด์ของตนเองให้จับตลาดพรีเมียมในกลุ่มลูกค้าคนหมู่มาก และขยายลายรถยนต์ SUV ออกมาหลายรุ่นอย่างทันเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Mazda ในเวลานี้มุ่งมั่นพัฒนารถยนต์ระดับ C-Segment ขึ้นไปเป็นหลัก เนื่องจากยอดขายรถยนต์กลุ่มนี้ทั่วโลกมียอดขายที่สูงกว่า B-Segment ทำให้ Mazda ไม่ค่อยมุ่งเน้นการพัฒนารถยนต์ระดับ Subcompact หรือรถยนต์ที่ใช้พื้นตัวถัง Mazda B Platform ของตัวเอง หลายคนจึงสงสัยว่าแล้ว Mazda CX-3 SUV รุ่นเล็ก มันจะมีอนาคตต่อไปหรือไม่ เพราะ Mazda ยกเลิกการจำหน่าย CX-3 ในตลาดยุโรป สหรัฐอเมริกา และเร็วๆนี้อาจจะยกเลิกการผลิตในญี่ปุ่นด้วย แถมยังไม่มีวี่แววข่าวของ CX-3 รุ่นเปลี่ยนโฉมเลย วันนี้เรามีคำตอบให้ทุกคนสบายใจด้วยครับ คำตอบคือ Mazda Corporation ยังวางแผนให้ Mazda CX-3 มีเจเนอเรชันที่ 2 โดยอ้างอิงจากฐานข้อมูลการผลิตรถยนต์ล่วงหน้า Auto Focus Vehicle ซึ่งระบุว่ายังมีแผนการผลิต Mazda CX-3 โฉมที่ 2 ในปี 2029 และขอเพิ่มข้อมูลจากฐานข้อมูลข่าวสารรถยนต์ในอดีต ทาง Mazda เองเตรียมโยกสายการผลิต CX-3 จากญี่ปุ่น ไปยังประเทศไทยและเม็กซิโกตามลำดับ เพื่อให้ 2 ประเทศเหล่านี้ผลิต CX-3 ขายกันต่อไป เมื่อเราดูจากตารางข้อมูล ฐานข้อมูล Auto Focus Vehicle จะพบว่า Mazda ขอยืดอายุการตลาด CX-3 รุ่นปัจจุบัน ในฐานการผลิตเม็กซิโกจนถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2029 เพราะว่าทางบริษัทแม่เพิ่งตัดสินใจโยกการผลิตจากญี่ปุ่นไปเม็กซิโก ทดแทนการนำเข้าจากญี่ปุ่น จึงทำให้ CX-3 รุ่นปัจจุบันต้องเริ่มผลิตในเม็กซิโกในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2023 นั่นจึงทำให้ Mazda CX-3 ในปัจจุบันจากเดิมที่เป็น Global Model ก็กลายเป็น Region Model โดยปริยาย เนื่องจากการตอบรับ BSUV ราคาประหยัดในเมืองไทยและละตินอเมริกา มีแนวโน้มที่ดีขึ้น อาจทำให้ Mazda มองเห็นโอกาสนี้ในตลาดประเทศกำลังพัฒนา สำหรับ CX-3 ในเมืองไทยก็มีแนวโน้มที่จะยืดอายุทำตลาดเหมือนกับเม็กซิโก เพียงแต่จะยืดอายุการขายถึงปีไหนนั้น เรายังตอบไม่ได้เช่นกัน แต่ก็ยังมีแนวโน้มว่า Mazda เมืองไทยอาจจะทำตลาด CX-3 โฉมถัดไปเหมือนกับเม็กซิโกด้วย แต่ทั้งนี้ข้อมูลเกี่ยวกับ Mazda 3 CX-3 ตัวต่อไปจะเป็นเช่นไร ต้องติดตามข่าวกันในอนาคตอีกยาวเลยครับ